สวัสดีคร
สวัสดีครับผัมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะวันนี้นะครับผมคนส่องเลขกับบ่าวเอคนใหม่ท่านผู้ชมเนาะมาอยู่ที่วัดปราสาทอีกแล้ว
บ ครับผม มา ปราสาทนนทบุรีครับ
นะครับก็วันนี้จะมาขอโชคกับแม่อีกแล้วท่านผู้ชมวันนี้มาขอโชคขอลาภเนาะรอบที่ผ่านมามีเลข
มีเลขที่
ก้ำกึ่งว่าเข้า เก้าห้าเพราะเราเห็นจุดจุดหนึ่งว่าเป็นเก้าห้า
มันมันก็คือจุดเดิมมันแหละจุดจุดเอเก้าศูนย์ห้านั่นแหละ
มันมันมีข้างๆไงที่ผมเห็นเป็นสองหนึ่งห้าไงแต่จริงๆอ่ะในกล้องละไอในตอนที่ไลฟ์สดเราก็พูดอยู่แล้วเนาะว่ามันเป็นเหมือนเก้าห้ากับเจ็ดห้าเออแล้วมันมันเป็นเหมือนหลายๆคนก็พิมพ์คอมเมนต์ว่า
ใช่ เก้าห้า
เก้าห้า ด้วยในวันนั้นแต่วันนี้เนี่ยเราก็เอาน้ำแดงมาเอาน้ำมาถวายแม่
เอาน้ำสีสีมาถวายแล้วก็ดอกไม้ครับ
เหมือนเดิมท่านผู้ชมเนาะแล้วก็มาไหว้แม่บูชาแม่กันนะครับก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมแล้วกันเนาะ
ว่า
ว่าเราจะได้เลขอะไรในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะขอเลข อ่าให้กับผู้ชมทางบ้านนะครับเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะครับเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าได้เลขอะไร พี เอส นะครับ
เดี๋ยวเราจะบูชาแม่ด้วยการว่านะโมสามจบพร้อมๆกันนะครับ
สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่นางตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
แม่นางตะเคียนทองเจ้าเอ๋ย
อยู่หรือยัง
อยู่หรือยัง
ขอลาภลูกบ้าง
ขอลาภลูกบ้าง
สังขาตังโลกังกับวิทู
สังขาตังโลกังกวิทู
สา
สาธุเอาวันนี้คนส่องเลขกับบอกไอ้คนใหม่นะครับมาขอโชคขอลาภนะแม่นะ
ฝากให้คนใหม่
นะครับวันนี้เอาน้ำมาถวายแม่เนาะแล้วก็ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานเนาะก็วันนี้ก็มาขอโชคขอลาภกับ
ให้เลข
อ่าให้ เอฟ ซี ทางบ้านนะแม่ก็ขอให้เลขที่
ปรากฏที่จะเห็น
จะเห็นเนาะ ก็ขอให้เป็นเลขที่จะเข้าในงวดวันที่
หนึ่งมีนา
หนึ่งมีนาหกเจ็ดนี้เนาะขอให้ทุกคนได้รับโชคแม่นะเขาจะได้เอาอ่าเอาของมาไหว้แม่เนาะในรอบต่อไปนะก็ขอให้แม่ดลบันดาลโชคลาภให้กับลูกหลาน เอฟ ซี ทางบ้านด้วยนะแม่เด้อสาธุ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้วันพระใหญ่ด้วย พรุ่งนี้วัน
อืม
มาฆบูชา
สาธุสาธุปังปัง
ดีใจ คุณยังเปิดน้ำเนี่ย
สาธุ ให้องค์ไหนล่ะ
ตั้งแต่เลยชอบองค์ไหนก็ให้องค์นั้น
เอาองค์นี้แล้วกันให้แม่ไป สาธุ
สี
สาธุสาธุ ปังปังนะแม่เด้อ วันนี้ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานด้วยนะแม่นะสาธุสาธุ ไป
แม่ให้เลขเลย
ฮะ
แม่ให้เลข
เสียงอะไร
นี่
เอ๊ะเสียงอะไร
นี่นะครับ เป็นเองครับนี่ห้าพี่
เออ
ห้านะฮะแล้วก็องค์นี้นะ องค์นี้หก
ก็คือเป็นเงาสะท้อนขาวๆ
ใช่ ใช่ใช่
เนาะโดนกับแสงนะ
ดูกระแสง
องค์องค์ชมพูองค์กลางเนี่ยที่พี่เอสเอาเอาดอกไม้ไปถวายเนี่ยคือเป็นเลขห้า
เป็นห้าใช่
นะครับเป็นเลขห้าแต่ส่วนผมอะให้องค์นี้องค์น้องเนี่ยที่นั่งอยู่นี่
เออ เป็นเลขหก
เป็นเลขหก
ก็เป็นห้าหก
เป็นห้าหก
โอ้ชัด
แต่สำหรับองค์นู้นอะก็มีสะท้อนอยู่เหมือนกันแต่ตีไม่ออกว่าเป็นเลขอะไร
ใช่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 
อืม แต่องค์นี้จะเป็นเลขห้าอยู่ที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 ่อกนะ
ที่อกเลย
และองค์นี้ก็เป็นเลขหกเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ชัดเจนนะพี่โอ้ย
อืมสาธุสาธุ
อันนี้แหละ ถ้าถ้าผมก็ห้าหกหนึ่งแหละ
องค์นั้นเหมือนหนึ่งเนาะ
มันเหมือนเหมือนหนึ่งเหมือนหนึ่งเฉียงเฉียง
อืม
อืมเหมือนไหม
เหมือนห้าหก ห้าหกหนึ่ง
หรือถ้าถ้าถ้าผมมองไปเลขไทยมันจะเป็นเลขหกไทยเป็นห้าหกแล้วก็หกไทย อืม
องค์เนี้ยเลข เลขห้านะครับทุกคน
ใช่ใช่
โอ้
ชัดไหมเนี่ยชัดนะผมว่าชัดอยู่ห้าชัดหกชัดอะ
อืม
ตามที่ชัดแล้วกัน เราถวายพวงมาลัยให้แม่สององค์ก็ห้าหก
อืม
อ่ะสาธุแม่ขอเป็นเลขนำโชคนะสาธุ
สาธุสาธุ ปังปังเด้อแม่เด้อ
ฟังฟัง โอ้ชัดเลยขึ้นขึ้นชัดเลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวเรา
ไปไปทางนี้จะได้ผ่านหัวใจแม่เปิดแวบดูหัวใจแม่
เราจะไปดูด้านในกันทุกคนนะครับว่าจะมีเลขอะไรนะครับวันนี้พามาอยู่ที่วัด ปราสาทจังหวัดนนทบุรีนะครับก็มาขอโชคขอลาภอีกเช่นเคยนะครับ ไปเด้อแม่เด้อตามมาเด้อ
จะออกห้าหกมาเดี๋ยวขนลุกเลยเนี่ย
นะ ตามมาเด้อแม่เด้อ
วันนี้มีคนเขียนเลขไว้ไหม
ไม่รู้ลองดูดิอ๋อแต่ฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็นเจ็ดตัวใหญ่เลยไปดูดิ
เดี๋ยวค่อยวนมาดูไปไหนๆมาแล้วมานี่ก่อนเดี๋ยว
มันกะ เดี๋ยวเราไปเดินดูด้านในกันทุกคน นะครับวันนี้พาทุกคนมาขอโชคขอลาภ
โอ้คนเปิด เขาเปิดหัวใจแม่เขาไม่ปิด ใช่
ไหน
อืม
ตรงไหน
มาทาแป้งตรงนี้ที่บอกหัวใจเนี่ย ปิดนะ จะปิดแล้วนะครับปิดแล้วนะ
ไปทุกคนเราจะไปเดินดูเลข อ่าหวยงวดต่อไปกันนะครับว่าจะปีเลขอะไรเนาะ พวกเราทุกคนดูช่องเราอาจจะแปลกใจเนาะมันทำไมหาหวยไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ <laughs> แป้งก็ไม่รูปมาเดินหาเลขกัน แต่ก็หาแบบนี้ก็เลขเข้าดีนะทุกคนนะ อืม
จบ
อืม ลองดูก่อนนะทุกคนมันมีเลขอะไรหรือเปล่า แถวนี้มีเลขหรือเปล่า เห็นไหมเอส เห็นเลขอะไรไหม
ไม่เห็น
นี่ไงรอบที่แล้วที่เราเห็นตรงนี้ไง ที่คนทุกคนเห็นเป็นเก้าห้านี่ไง เนี่ยตัวเนี้ยเฮ้ยมันวันนี้มันเห็นเป็นสามศูนย์นะเอส เฮ้ยสามศูนย์
ชอบไหมล่ะ
ตัวเดียวกันเลยไอ้จุดเดียวกันเลยจะเป็นสามศูนย์ เนี่ยดำๆทุกคนเป็นเลขสามศูนย์เลย เนี่ยสามศูนย์เลย เห็นไหม ชัดอยู่นะ เนี่ยชัดเลยเนี่ยเอสสามศูนย์ เงาดำๆทุกคนเป็นเงาดำๆแต่งวดงวดก่อนนะที่เราที่เราเห็นตรงเนี้ยก็คือผมเห็นเป็นสองหนึ่งห้าแต่ในคลิปวิดีโอแต่ว่ามองไกลๆอย่างตรงเนี้ยมันก็มองเห็นเป็นเก้าห้าเจ็ดห้าเนาะรอบที่ผ่านมาเนาะแต่รอบเนี้ยมันมองไปแล้วเป็นสามศูนย์เห็นปะดำๆ เห็นปะ
ใช่
สามศูนย์นะทุกคน จุดเดิม สามศูนย์ แต่ถ้าซูมไปใกล้ๆก็ไม่ค่อยชัดนะก็จะมองแบบนี้จะเป็นเลขสามศูนย์เลยดำๆเนี่ยมุมนี้เห็นเป็นสามศูนย์เลยดำๆไปเลย
ก็ยังเห็นเจ็ดห้าอยู่นะ
ดำปึ๊ดเลย
ตรงนี้มันเจ็ดมันกลายเป็นเจ็ดสามอะไรไปประมาณเนี้ย
ไม่รู้อะเห็นเป็นสามศูนย์นะทุกคน
จุดจุดอื่น
ชอบอะเลขมันมันชัดตาสามศูนย์
ชอบ
ไม่แน่นะทุกคนเนาะ เฮ้ย นั่นอะไรเอส หืม นี่อะไร นี่
ตุ๊กตา
ฮะ
ตุ๊กตาแบบอะไรแผ่นแผ่นพับเขาเอามาเสียบ
แผ่นพับอะไรพี่เอสพูด แกะดูไหม
แล้วแต่
แกะสิอาพี่เอสอะ
แกะเลย
เงี้ยว เขาอะไรมาไว้ไม่รู้ มันเป็นลายแทงสมบัติอะ ลายแทงสมบัติ เขาต้องมีใครเอาไว้แน่เลย
ไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นลูกอะไรทักอย่าง
ลายแทงสมบัติ
เป็นลูก
ลายแทงสมบัติ นี่ ก็จริงๆเนี่ย ลายแทง แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนนะ เผื่อมีเลขในนี้เปล่าเอ็ด
เดี๋ยวบอกว่าเราทำไมไม่เปิดให้ทุกคนเห็นล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่เอ็ดเปิดดิ
เปิดดิพี่เปิดเลย
แม่ชอบเกี่ยงกันตลอดเดี๋ยวคนดูก็ว่าอีก
ก็พี่จับ
สัตว์ได้แดงมาด้วยอ่ะ จะแกะดีไหมอ่ะ แกะแกะดีไหมเอ็ด
แกะไปเถอะแกะแล้วก็
พี่อายุยุให้คนอื่นแกะนะทุกคน แต่ตัวเองไม่ทำเลยเพราะว่ากลัว พี่เอสกลัวนะครับ นี่ไงบอกแล้ว เป็นลายแทงสมบัติ นี่ เห็นไหม ลายแทงการ์ตูนนะผู้ชมนี่ มันเป็นลายแทงการ์ตูนแต่มีเลข มันมีเลขนะทุกคน ดูดิ นี่เลขสองป่ะ นี่สอง อันนี้ห้า สองกับห้า เห็นปะ มันเป็นเลขนะ นี่สองอันนี้ห้า โอ้ยมีหัวกะโหลกด้วยว่ะเอ็ด มันเป็นลายแทงของการ์ตูนนะผู้ชมแต่มันมีเลขสองห้าขึ้นอยู่ด้วยนะนี่เห็นไหม เลขสองนี่เลขห้า
มันเป็นเส้นมันเป็นเส้นทางกันเนาะเป็นเส้นทางเดินให้เดิน
ใช่แต่มันเป็นเลขไงเนี่ยสองกับห้า อาจจะให้เลขก็ได้ไงสองห้าหรือเปล่า ไม่แน่ พออยู่ๆก็เจอเนาะอาจจะ อาจจะเป็นเลขนำโชคก็ได้ทุกคนนะครับ อาจจะเป็นการหาสมบัติไงโอเค เดี๋ยวมัดเก็บไว้ให้เขาก่อนเนาะไม่รู้เขาเอาไว้นี่ทำไมอ่ะ เขาคงคิดว่าใครจะต้องไปหาสมบัติอะไรหรือเปล่า เราก็กลัวที่ไหนได้เป็นลายแทงการ์ตูนนะทุกคน ยังไม่เจอเลขอะไรโดนใจเลย
ยังไม่เห็นเลยนะครับ
ถ้าเห็นเห็นเลขเดิมนี่แหละเนี่ย แต่วันนั้นเราก็เห็นเลขเรียงลงมาเลยไหมเก้าห้าหนึ่งใช่ไหม
เก้าห้าหนึ่ง
มันมีชุดหนึ่งที่เห็นวันนั้นนะเก้าห้าหนึ่งที่ไลฟ์สดอะ เนาะเลขเลขก็เข้าเก้าห้าเหมือนเดิมนะ จุดเดิมก็คือตรงเนี้ยท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเก้าห้าเนาะนี่ไง เก้าศูนย์ห้า ไม่แน่นะยังเหลืออะไรเอสตอนเนี้ย
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าเนาะ
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ออกแล้วไง
ต้องขึ้นปีใหม่แล้วเนาะอาจจะมาใหม่ก็ได้ ศูนย์เก้าเดิม
เออว่ะไม่แน่เนาะ ตอนนี้ยังไม่โดนใจอะไรเลยทุกคนเดี๋ยวหาไปก่อน
ฝั่งเนี้ย
อืมวันนี้ วนมาที่เดิมท่านผู้ชมเนาะก็ตรงนี้เป็นขอนแม่ตะเคียนอีกแล้วท่านผู้ชมรอบที่ผ่านมาเนาะ
นี่
อาจจะจุดนี้ไม่เข้าใช่ไหมเราที่ผ่านมาเนาะไม่เข้า
ใช่ครับ
เนาะเราตีพลาดไปรอบที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวดูรอบนี้นะทุกคนมันจะเป็นเลขอะไรนะครับเราก็พยายามส่องให้ทุกคนได้ดูเนาะ เออ รอบที่แล้วเขาก็บอกเขาขอตีกันอย่างนี้นะรอบที่แล้วเขาบอกว่าตีตัวตัวเนี้ยเป็นเลขเก้าใช่ไหมแต่ตัวนั้นเขาตีเป็นเลขห้ากันเขาบอกเขาพิมพ์เขาพิมพ์อยู่ในคอมเมนต์ใช่ไหมเขาบอกเก้ากับห้าเขาบอกอย่างนี้ เออ
เดี๋ยวเราเป็นเจ็ดนะ
แต่เราผมมาเห็นเป็นหกเก้า วันนั้นจำได้ไหมที่ผมบอกว่าตัว ตัวเนี้ยมันเป็นเลขเก้าไงเนี่ยมันวนลงแบบนี้ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นเลขหกแบบนี้แต่ เอฟ ซี บอกว่าตัวเนี้ยเลขเก้าแต่ตัวเนี้ยมันเป็นเลขห้าเขาบอกอย่างนั้นนะเออ
เราก็จะได้พี่วงไลฟ์สด
ใช่ไลฟ์สดเป็นเลข เป็นเลขหกเก้านะจุดเนี้ยตอนนั้นวันนั้นวันที่ไลฟ์เนาะแต่ว่าพลาดไปนิดนึงคือเราตีไม่ออกจริงว่าตัวบนอ่ะเป็นเลขห้าหรือเลขหกแต่มองตอนนั้นมองเป็นเลขหกมากกว่าที่จะเป็นห้าเนาะก็เลยไม่เข้าเลยทุกคนเนาะน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ใช่หรือเปล่า อ้าว <laughs> จำไม่ได้ใช่เปล่า
สวัสดี
<laughs> จำยืนไม่ได้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นอนยังเนี่ย
ไปทำนี่มาเอ่อเขามีบวงสรวงของพี่ที่เขามาจากเอ่อทำบวงสรวงต่าง
เอาที่ตี
ที่จังหวัด อยุธยาแล้วมาทำที่วัดนี่
เนี่ยที่เขาตีกันอยู่เนี่ยเหรอ
ไม่ที่ที่ตีอยู่นี่ก็เป็นของไทยใหญ่
อ๋อหวานเลยไหมสำเนียงไทยใหญ่ เหมือนคนเหนือ
แล้วใครมาตีอ่ะ
พิธีกรรมต่างกันกับคนไทยกับปกติ
แล้วใครแล้วใครมาตีอ่ะ
อันนี้จะเป็นกลุ่มของไทยใหญ่
อ๋อเหรอ
ใช่มีพระไทยใหญ่ที่มาบวชที่นี่แล้วก็มาทำการ
อ๋อ
อ๋อ
ก็มีงานเลยนะอีกไม่กี่วันอ่ะ แรกของ
อันนั้นใช่ไหมไอ้เงินงานอันนั้นใช่ปะ
อ่า ของไทยเราเนี่ยแหละเขามาบวงสรวงกัน
เออเออ เออเออเป็นวันอะไรวันมาฆะอะไรเนี่ย
วันมา
พรุ่งนี้อ่ะพรุ่งนี้วันมาพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ โอ้เราต้องไปดูเขาแล้วล่ะ
ไป
ไปไหนอะ
ก็เดิน เดิน
ยังไม่ได้เลขเลยยินมาวันเนี้ย <laughs> ยังไม่ได้เลขเลยเลย
ได้ยังวันเนี้ย
ยัง
เจอไหม
ยังเลยไม่ได้เลยเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งมาแล้วก็ไหว้วนเพิ่งวนมาเนี้ยเพิ่งวนมาถึงตรงเนี้ย ยังไม่ได้เลยเลย งวดงวดที่แล้วเสียดายเนาะ
มาแต่งชุดให้ให้ให้น้องนางรำ นิ้วโดนแทงแบบโอ้โหเจ็บมากเลย
อ๋อ
อ้าวตะเปียก
เสียงใครก็ตีออดพวกขยะเข้ามากันเลย
แต่ผมมองตรงนี้เหมือนเลขหกนะทุกคนนี่ หก มันเลขเก้ามันเลขสามป่ะ อันนี้มันเลขหกอันนี้มันเลขหนึ่งหนึ่งหก สาม อันนี้เลขหนึ่งเลขหกเลขสามป่ะทุกคน เนาะ นี่มันเลขหนึ่งเนาะ อันนี้เลขหก แล้วตัวนี้มันเลขสาม หนึ่งหกสามหรือหนึ่งเก้าสาม เอสหนึ่งหกสามหรือหนึ่งเก้าสามก็ได้ เห็นไหมทุกคนนี่ผมตีเลขหนึ่งนะหนึ่งอันนี้เลขหกนะครับอันนี้เลขสาม หนึ่งหกสามหรือหนึ่งเก้าสามเนาะแต่ตัวนี้เราจะตีตัวเดิมเนาะตัวเดิมมันก็เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมเนาะเลขเก้าเลขศูนย์เลขหกเนาะ ไม่แน่นะครับก็อาจจะมาก็ได้นะครับก็ดูไว้ก่อนไว้เนาะเผื่อจะเป็นเลขนำโชคนะทุกคน เก้าศูนย์หกนะ โอเคนะทุกคน นะครับ เลขก็ได้ประมาณนี้นะจุดนี้เนาะเดี๋ยวเดินไปดูจุดอื่นท่านผู้ชมอันนี้เราเอาประมาณนี้พอนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูจุดตรงนู้นท่านผู้ชมตอนที่เดินเข้ามาเนาะผมเห็นเลขอยู่นะทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน โอ้นี่ขอนนี้เนาะ ถ้าไม่ติดกันนี่น่าจะมองเห็นเป็นเลขอยู่นะทุกคนนี่ขอนนี้นี่ มองไม่ถนัดทุกคนมีขอนนี้บังอยู่นะเรียกคล้ายๆเลขอยู่ตรงนี้ แต่ขอนนี้บังอยู่ ทุกคนตรงนี้เรียกว่าแม่สบายแดงนะทุกคนนะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยตอนอยู่บนรถเนี่ยผมเห็นตรงนี้ท่านผู้ชมนะเป็นเจ็ด เจ็ดห้าสามเนี่ยตรงเนี้ยแต่ว่าพอเดินลงมาถ่ายจริงๆอ่ะมองไม่เห็นทุกคนมองไม่เห็นเลย เนาะ นี่ก็พยายามส่องเลขตรงนี้ให้อยู่แต่ว่าไม่ไม่ชัดเลยทุกคน
เราเดินไปปุ๊บก็จะบิดก็จะปิด
ไหนพี่เอลองปิดไฟดิ
ปิดไฟนี่เหรอ
ปิดไฟรถอะ
ใช้ไฟของเราอย่างเดียวใช่ไหมไฟกล้อง
เนี่ยมันก็เห็นเจ็ดอยู่ เห็นเจ็ดเห็นสาม แต่ตัวกลางอ่ะไม่เห็น เนี่ยเห็นเจ็ดเห็นสาม
อ๋อ
แต่ในกล้องเอ้ในรถเมื่อกี้เห็นเป็นเลขหกนะตัวกลาง เอ้เห็นเป็นเลขห้า
เจ็ดสองสี่ป่ะ
เห็นว่าเจ็ดเจ็ดห้าสามเจ็ดหกสามนี่แหละ เฮ้ยเอสตัวนั้นเหมือนเลขเก้าเลยเอส
มาเยอะเก้า
เออ ห้าด้วย
มาเยอะห้า
นี่ตัวใหญ่เลยเลขห้า
ของงวดที่แล้วเปล่าเราลืมมาส่อง
นี่ไงเห็นไหม ห้า
อืม
เนี่ยตัวเลขเก้าเลย
อืม
อ๋อไม่แน่นะห้ากับเก้ายังอยู่ก็เลยนะ เนี่ยทุกคนเลขห้าเลขเก้า เฮ้ยจริงๆนะตัวใหญ่เลย ไม่รู้จะเป็นแปดป่ะนะแต่มันมองไงก็เลขห้านะ
ประมาณนี้เนาะเผื่อใครจะเห็นเป็นเลขอะไรนะ
อื
ได้แต่ตามชัดเนาะ
ม เนี่ยทุกคนจะมีเลขตรงนี้ตัวใหญ่อยู่นะนี่สองตัวนี้ไหม ห้า ห้ากับเก้านะ ไม่แน่นะอาจจะเป็นห้าห้าเก้าศูนย์ก็ได้นะเอส เอออาจจะเอาสองตัวเนี่ยไปอยู่ข้างหน้าก็ได้
เก้าศูนย์เดิม
เออเก้าศูนย์นะ
เก้าศูนย์เดิมอย่าลืมตามนะครับ
เออ อาจจะเป็นห้าเก้าแล้วก็ศูนย์ไง ไม่แน่นะ
โอเคตามนี้
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้แว็บหนึ่งท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขห้าตัวนี้เลขเก้านะครับห้ากับเก้านะนี่ เนาะ โอเคท่านผู้ชม อุ้ย เฮ้ยตรงนี้เหมือนหกเจ็ดอะทุกคน นี่ หกกับเจ็ดหรือเปล่า เฮ้ยแปดหกเจ็ดเหรอทุกคน เฮ้ยชัดเลยอะเอ๊ะ นี่ แปด หก เจ็ด แปดหกเจ็ดชัดเลยอะ
หน่วยแปด
นี่ไงแปด
อ๋อเป็นแนวนอน
เออแปดอันนี้หก
หกก็ต่อจากแปดอ๋อ
นี่เจ็ด ชัดเลยนะ
หรือว่าอ๋อแต่ว่าก็ก็คือเลขเรียงคือหกเจ็ดแปดแต่เป็นแปดหกเจ็ด
เออลองดูดิชัดมากเลยนะเห็นไหม
เออ ไม่ต้องแปล
เออแบบชัดๆเลยอะ
ใช่ไม่ต้องแปลไม่ต้องแปลก็คือมี มีแปดมีหกมีเจ็ดชัดเจนเลย
อุ้ยมันขึ้นมาชัดเลยมากเลยนะ
นี่แปด
ดูดิ นี่เลขแปด
แปด อืม
นี่เลขหก อันนี้เลขเจ็ด
เจ็ดอืม
อุ้ยชัดจริงๆนะ
ชัดเนาะชัด
เฮ้ยชัดเกินไปเปล่า
พี่ว่าชัดผมก็ว่าชัด เออเนาะจริงๆหาชุดนี้ชุดเดียวก็พอแล้วเนี่ย
เออ
นี่คือแม่แม่สบายแดงเนาะ
ใช่ชัดมาก
ชัดมากเลยแม่สบายแดง
เฮ้ยตัวตัวเดียวเลยนะเนี่ย
ตัวเดียวที่เห็นวันนี้ที่การคาดการชัดตาเลย
ที่แบบว่าชัดตาเลยเนี่ยชัดสุดแล้ว ชัดแบบไม่ต้องแปลเลยอันนี้ชัดมาก
ต้องแปลเลยใช่
ให้สองให้สองจุดตัวนี้ก็จะเป็นห้าเก้าศูนย์ เนาะห้าเก้าศูนย์กับตัวนี้แปด หกเจ็ด
เอาจุดเดียวไปเลยผม
ตัวนี้เหรอแปดหกเจ็ดเลยใช่ไหม
จับนู่น จับห้าหก
อ๋อตรงเสื้อใช่ไหม
ตรงเสื้อตรงเสื้อ
เฮ้ยตรงนี้มันชัดมากเลยนะเอ็ด มันชัดเกินไปป่ะ มันเหมือนคนเขียนเลยนะทุกคนรู้ใครเขียนไว้นะเนี่ยดูดิ เห็นไหม อืม เห็นไหม เอาใครเห็นเลขนี้เป็นเลขอะไรก็ลองตีได้ทุกคนนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็ชัดเจนสำหรับผมนะดูดิ ชัดมากๆเลย เนาะ แปดหกเจ็ด โอเคนะทุกคน นะครับ ไปละทุกคนขอให้ทุกคนรับโชคนะครับโอเคปังๆทุกคนเด้อสาธุสาธุ